ทีนี้มาดูนะครับ อันนี้วิธีการพิมพ์สมการมาที่เมนูแทรกแล้วก็มาที่สมการนี้นะครับ อันนี้คือเราจะเลือกรูปแบบที่อยากได้นะครับ ก็มีทั้งแบบยกกำลังแบบนี้ หรือว่าจะมาที่เขียนสมการใหม่ก็ได้นะครับนี่แทรกสมการใหม่ปั๊บ เนี่ยครับก็จะมีให้เลือกว่าอยากได้เป็นเศษส่วน อยากได้เศษส่วนรูปแบบไหนมีให้ แบบเลขยกกำลังก็มีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้แบบรากที่2แบบอินทิเกรตก็ sin cos tan ก็มีนะครับ หรือจะเป็นแบบจุดนี้ครับ จุดข้างบนอย่างนี้ก็มีนะครับ หลากหลายรูปแบบ ทีนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่สามารถเขียนได้ด้วย มาที่ด้านซ้ายมือสุดตรงนี้ครับนี่ เขียนสมการด้วยมือ อันนี้ก็ขยายให้มันใหญ่ได้นะครับ ขยาย ตัวนี้จะสามารถวิเคราะห์รูปแบบการเขียนของเราได้หมดนะครับ ว่าเราจะเขียนแบบไหน แต่ว่าต้องเขียนลายมือที่มันสวยๆ แล้วก็เขียนให้ถูกต้องตามหลักของคณิตศาสตร์นะครับ ไม่งั้นแล้วมันจะไม่สามารถที่จะแปลงเป็นสมการให้ถูกต้องได้เนาะ สมการข้างบนเนี่ยครับ เห็นไหมครับตรงนี้ นี่ แล้วก็กดแทรกเข้าไป ก็จะได้มาแล้ว จะเขียนเอาหรือว่าจะแทรกมาที่เมนูแทรกแล้วก็ จะมาทีละตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากจะวาดก็อย่างที่บอกครับมาอีกครั้งหนึ่งนี่ด้านซ้ายมือสุดเขียนสมการด้วยหมึกตัวนี้นะครับนี่ ก็เขียนได้นะครับ แล้วแต่นะครับจะใช้แบบไหนก็ได้ แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ